ตรังถือเป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่และมีมนต์ขลังในตัวเองในเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณี ในเมืองตรังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย รอบเมืองจะพบเห็นการผสมผสานอย่างลงตัวของความเป็นตะวันตกและวัฒนธรรมจากจีน อย่างร้านค้า วัดจีน และศาลเจ้า ทั้งยังมีบ้านเรือนที่สร้างในสไตล์ปัญญาไทยที่งดงาม นอกจากตรังจะมีจุดเด่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ตรังยังเป็นยุทธจักรแห่งความอร่อยที่โจทย์ขานในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เทศบาลนครตรังเดิมเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสุขาภิบาล จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยรัชกาลที่ เจ็ด และได้รับการยกฐานะมาเป็นเทศบาลเมืองตรัง เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น หกจุดแปดหก ตารางกิโลเมตร จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เทศบาลได้มีการขยายอาณาเขตเทศบาลออกไปอีก เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ตารางกิโลเมตร และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รวมเป็นพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ตารางกิโลเมตร และได้รับการประกาศให้เป็นเทศบาลนครตรัง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันสำนักงานเทศบาลนครตรังตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สาม ถนนวิเศษกุล ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลนครตรัง ประกอบด้วย นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำ ดังนี้ฝ่ายบริหารทำหน้าที่กำหนดนโยบาย ควบคุม และกำหนดทิศทางการบริหารงานของเทศบาล ประกอบด้วย ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง นายวีรัตน์เจือกโวน รองนายกเทศมนตรี นายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรี นางสุดใจทองย้อย รองนายกเทศมนตรี นางระรวย ชาวเศรษฐกุลที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายแบบขวัญอ่อน เลขานุการนายกเทศมนตรี นายวัฒนาณระนอง เลขานุการนายกเทศมนตรี นายกิติพงษ์เลิศพลังเวช เลขานุการนายกเทศมนตรี นางสาวสุคนคำจีด เลขานุการนายกเทศมนตรี และฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการตราเทศบัญญัติและข้อบังคับต่างๆของท้องถิ่น ประกอบด้วย นายประเวศไกลเทพ ประธานสภาเทศบาล นายสุเทพหม่อมวง รองประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาล รวมจำนวน ยี่สิบสี่ คนที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายปฏิบัติงานประจำ ทำหน้าที่ในการบริหารงานภายในเทศบาล ให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้รับจากรัฐบาลและฝ่ายบริหารของเทศบาล และควบคุมดูแลให้การดำเนินกิจการของเทศบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของเทศบาล มีนายวัลลภช่วยบำรุง ปลัดเทศบาล เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด นางจันทิพย์รังสีปราการ รองปลัดเทศบาลนางสาวน้ำทิพย์แสงสีจันทร์ รองปลัดเทศบาล นายจตุพรศรีสุวรรณ รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงานตามโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล สอง กองคลัง สาม สำนักช่าง สี่ สำนักการศึกษา ห้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หก กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เจ็ด กองสวัสดิการสังคม แปด กองการเจ้าหน้าที่ เก้า หน่วยงานตรวจสอบภายใน และ สิบ สถานธนานุบาล รวมกันเป็นโครงสร้างการบริหารงานเทศบาลนครตรัง ภายใต้การบริหารของดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง ผู้ซึ่งเป็นทั้งนักบริหาร นักปกครอง นักพัฒนา ที่พร้อมนำพานครตรังเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงตามวิสัยทัศน์ นครตรังทันสมัย บริหารจัดการเชิงดุลยภาพและหลักธรรมาภิบาล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยมีพันธกิจดังนี้ ส่งเสริมอาชีพ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้ประชาชน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนด้านการศึกษา การสาธารณสุข และสวัสดิการ พัฒนาระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาระบบการให้บริการ เน้นเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมที่เหมาะสม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ครอบคลุมทั่วถึงและปลอดภัย พัฒนาสภาพแวดล้อมชุมชนเมืองน่าอยู่และยั่งยืน และมียุทธศาสตร์การพัฒนา สาม ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้านเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับชุมชน ในการนำความรู้และทรัพยากรในพื้นที่มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจรากฐานให้สามารถสร้างรายได้ กระจายรายได้สู่ชุมชน ทั้งสนับสนุนสินค้าชุมชน และยกระดับวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็ง โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อการพัฒนาที่สมดุล ด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมและพัฒนาให้นครตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นบนพื้นฐานวัฒนธรรมไทย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การท่องเที่ยวเชิงกีฬาและนันทนาการ และการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง สอง ยุทธศาสตร์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรม กีฬาและนันทนาการ เพื่อก้าวสู่นครแห่งการเรียนรู้ เตรียมคนให้พร้อมสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และนครตรังเมืองกีฬา นครตรังสปอร์ตซิตี้ ด้านสาธารณสุข สร้างความสุขและรอยยิ้มให้ประชาชน มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขให้เข้มแข็ง ระบบการบริการที่รวดเร็ว ปลอดภัย ได้มาตรฐาน เป็นเมืองปราศจากมลภาวะ สาม ยุทธศาสตร์พัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐานที่ดี สภาพแวดล้อมน่าอยู่และยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาเมืองพัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เพื่อการรู้ทัน รู้รอบ รวมทั้งเตรียมรองรับการเปลี่ยนแปลง สู่ความเป็นสังคมเมือง ตามแนวคิด City Innovation การจัดการเมืองด้วยนวัตกรรม ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดการฟื้นฟูและการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความเติบโตทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของเทศบาลนครตรัง ที่จะต้องมุ่งเน้นให้เกิดความสมดุล ระหว่างการใช้ทรัพยากรเพื่อการพัฒนา การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากร เพื่อพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City ด้านความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินและภัยพิบัติจัดระบบการรักษาความปลอดภัย โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ชาวเทศบาลนครตรัง ได้อยู่ดีมีสุขตามแนวคิด นครตรังแห่งความปลอดภัย โครงการพัฒนานครตรังที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อเนรมิตและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น ดังเช่น โครงการจัตุรัสเมืองตรังระยะที่หนึ่งบริเวณหอนาฬิกาใจกลางเมืองตรัง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สระกะพังสุรินทร์ได้แก่ม่านน้ำและน้ำพุเต้นระบำ โครงการก่อสร้างสวนสาธารณะเทศบาลนครตรัง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ เก้าสิบห้า และสวนสาธารณะอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองน้ำเจ็ดโครงการปรับปรุงลมนียสถานพระโพธิสัตว์กวนอิมเขาหนองยวน ศูนย์วัฒนธรรมพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลนครตรัง และนครตรังไร้สาย นำสายเคเบิลไฟฟ้าลงใต้ดิน เทศบาลนครตรัง พร้อมเดินหน้าพัฒนานครตรัง แก้จน พัฒนาคน พัฒนาเมือง มุ่งสู่การเป็นนครตรัง เมืองแห่งความสุขตลอดไป